ภูพอเพียงสวัสดีครับ ภูพอเพียง สังคมแห่งความสุข ความสุขเริ่มต้นด้วยการแบ่งปัน ความสุข เริ่มต้นด้วยการให้โอกาส ความสุขสร้างได้ที่ภูพอเพียง สวนเปรมสุข ความสุขในสวนผัก ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ แปลงผักปลอดสารพิษ เราจะสร้างสรรค์ที่นี่ ให้เป็นพื้นที่กิจกรรมของความสุขครับ กิจกรรมของการให้และการแบ่งปัน กิจกรรมที่จะทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการปลูกพืชผักที่ปลอดภัย และเราจะปลูกไว้เพื่อแบ่งปันครับ เราจะแบ่งปันพืชผักและไข่ไก่อารมณ์ดี ที่เราเลี้ยงไว้ส่งไปให้ทุกท่านได้บริโภคกันนะครับ โดยเราจะส่งกลับไปให้ลูกบ้านของเราทุกคนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ โดยที่ไม่คิดเงินค่าสินค้า ลูกบ้านจะเสียเฉพาะค่าส่งเพียงเท่านั้นครับ สวนเปรมสุข พื้นที่แห่งความสุข สังคม คุณภาพ สังคมแห่งมิตรภาพที่ดี เริ่มต้นที่ภูพอเพียงเขาใหญ่ครับ อีกหนึ่งความสุข ในสวนเปรมสุข กิจกรรมของความสุข สวนที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมและเรียนรู้กิจกรรมในการปลูกพืชผักปลอดภัย พืชผักปลอดสารพิษครับ และยังมีเล้าไก่ เลี้ยงไก่อารมณ์ดี เราจะปลูกพืชผัก ปลูกผลไม้ สตรอเบอรี่ กล้วย มะละกอ แก้วมังกร เลี้ยงไก่ไข่แบบมีความสุข เลี้ยงไก่แบบปล่อย ให้อยู่กับธรรมชาติ เพื่อเราจะได้ไข่ที่มีความสุขมาบริโภคกันครับ พื้นที่สวน พื้นที่แห่งความสุข พื้นที่แห่งกิจกรรมของครอบครัว ในสวนเปรมสุข สวนที่มีแต่เรื่องราวของความสุขครับ ภูพอเพียงเขาใหญ่ เปิดขายทั้งหมด สอง เฟสครับ มีทั้งหมด สี่สิบห้า แปลงครับ ตอนนี้ขายไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม แปลงครับ ยังเหลือที่ดินที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาสร้างบ้านในฝันของพวกเราที่ภูพอเพียงเขาใหญ่ครับ สนใจโครงการโทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าแปดเก้าหนึ่ง ภูพอเพียงขอขอบพระคุณครับ